สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้ขอนำภาพ บรรยากาศการแข่งขันกีฬากระชับมิตรนะครับฟุตบอล7คน ก็เป็นสีสันบรรยากาศที่สนาม กีฬาฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ ที่โรงเรียนป่าซาน ป่าซาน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 ครับ ที่นครไทยนะครับ เป็นสนามหญ้าเทียมที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท King Power ครับ นี่ครับคู่นี้ เป็นคู่ พบกันระหว่าง ทีมออมสินตากนะครับ พบกับทีมเป๋าตุงจากวังทองนะครับ เป็น ผู้บริหารคุณครูจากวังทอง เป๋าตุงก็มาในชุดสีทองกางเกงดำนะครับ ทีมออมสินตากก็เป็น ชุดสีเขียวกางเกงดำ ก็สูสีครับทันเกมกัน เกณฑ์อายุก็อยู่ใกล้เคียงกันนะครับ เป็นเด็กวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย วัยรุ่นตอนปลายครับ ก็ถือว่ากำลังยังดีอยู่ทุกคนนะฮะ ก็ขออนุญาตภรรยามาเล่นกันทั้งนั้นนะครับฮ่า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 